ทุกคนหาดใหญ่แล้วจ้านี่คือสถานีรถไฟหาดใหญ่ด้านนู้นนะเราเดินมาจากตรงนู้นสถานีรถไฟเห็นไหมสามารถเห็นโรงโรงโรงแรมสายหนึ่งสายสองสายสามเดินไปตามถนนเนี่ยหาตามมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถไป เอ่อตลาดกิมหยงได้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นสะพานลอยจะข้ามไปหาดใหญ่ในหาดเดี๋ยวจะรอรถมารับแต่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยจริงๆจะเดินไปขึ้นรถสองแถวก็ได้ไม่ต้องให้เขามารับให้ลำบากไงถูกไหมสะดวกทุกคนนั่งรถไฟเมื่อกี้เห็นอ่ะเออเมืองกาญจนบุรีนี่เขาเลือกกันยังไงบ้างเลือกตั้ง แต่เราก็ไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ก็ไม่เห็นเนาะ อ่าบ้านน้องต้นข้าวอีกหน่อยน้องต้นข้าวจะต้องเลือกคนดีเข้าสภาต้องพูดอย่างนี้เนาะ ถูกไหมเขาก็ต้องทำหน้าที่คนไทยไง อ่าแต่หน้าที่ต้องดีๆนะฮะไม่ใช่หน้าที่ไปสนับสนุนคนชั่วเข้าสภาเพราะตอนนี้มีคนมาบ่นว่ากลัวมากกลัวพรรคส้มพรรคแดงกลัวพรรคส้มมากเพราะกลัวมันจะมาทำร้ายประเทศชาติแต่ถ้ามันชนะไงเขากลัวขนาดนั้นเลยตอนเนี้ย เพราะมันคิดล้มเจ้าเออใครดูคลิปนี้ขอสักคลิปนะเพราะกูเห็นอีสื่อสามกีบอะ ที่มันใส่กำไลข้อเท้าอ่านข่าวตอนนี้มันเอาออกไปหรือยังมันติดคุกอะ นางมาโพสต์อะเขาแชร์กันใน ในอะไรอะ Facebook ใช่ไหม เขาแชร์กันเขาบอกว่ามันน่ะมาโพสต์บอกว่าพรุ่งนี้มันจะไปกาเห็นชอบในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญคนก็เลยด่ามันว่ามึงเป็นสื่อเหี้ยอะไรมึงเป็นกลางหน่อยเออมึงมาโพสต์แบบนี้เดี๋ยวคนก็เอาอย่างชั่วๆของมึงไปกาเห็นชอบเหมือนมึงเพราะในความเป็นจริงอ่ะรัฐธรรมนูญมึงเป็นหน้าที่สื่อด้วยซ้ำมึงควรจะรู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดี มานั่งอ่านข่าวแล้วแบบเที่ยวเชิญอีสามกีบอีพวกนักการเมืองสามกีบพวกควายเขวี้ยกีบส้มเน่าไปออกแล้วก็นั่งอวยกันแล้วก็ช่วยกัน ตอบคำถามชั่วมากขนาดติดคุกแล้วนะมึงคนก็เลยด่ามากเลยว่าเฮ้ยมึงเป็นสื่ออะไรวะมึงมาโพสต์แบบนี้อ่ะ แต่มันก็มันถือว่าเสรีภาพไงมึงเข้าใจป่ะแต่ความชั่วของมันอ่ะมันจะแสดงให้เห็นเองว่าใครดีใครชั่วเข้าใจไหมหน้าที่คนไทยมึงต้องทำหน้าที่คนไทยที่ดี ใช่ไหมถึงแม้จะเป็นคนชั่วมึงก็มีสำนึกบ้างเพราะมึงทำหน้าอาชีพสื่อ สื่อต้องเป็นกลาง เข้าใจไหมมึงจริงๆคนดีๆเนี่ยตอนนี้เขามองออกนะมึงเขามองออกว่าจะต้องไม่รับแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญมันไม่ใช่ทำอะไรผิดอีห่าเออทำผิดกฎหมายแล้วมึงจะไปแก้กฎหมายได้ไง ถูกไหมจะไปช่วยกัน เอ่อเพื่อจะผลประโยชน์ของนักการเมืองอย่างเงี้ยมึงให้มันเข้าไปแก้โดยที่มึงไม่รู้เลยเหรอ มึงไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยว่าจะแก้มาตราไหนด้วยซ้ำตอนนี้มึงก็ไปเห็นด้วยกับมันให้มันแก้ โอ้เหี้ยมากขอบอกขอด่าคลิปนี้ด่าอย่างเดียวเลยนะทุกคนหลังจากทำคลิปแบบไร้สาระบันเทิงมาตลอดทุกคน ส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ทำไปถือว่าเป็นการสอดแทรกข้อคิดความดีงามบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องชาติบ้านเมืองนี้เราไม่ยอมทุกคนใครไปเลือกอีพรรคอีส้มอีแดงเนี่ยถือว่าบาปกรรมมาก นะเพราะว่าอีส้มมันเข้าข่ายเป็นเดรัจฉานในร่างมนุษย์มันคิดล้มเจ้าแบ่งแยกดินแดนใจต่างด้าวทุกคน อีแดงก็เคยเห็นไหมมันมีพฤติกรรมคบคิดกับเขมรเหมือนกันเลย ใช่ไหมถ้ามึงอยากไปเลือกอีกนี่มึงเดรัจฉานในร่างมนุษย์เปรตในร่างมนุษย์ว้ายผลไม้น่ากินมากเลย นะ พวกแดงอาจจะเป็นพวกเปรตมนุษย์มนุษย์สเปโตที่แบบชอบทุจริตคอร์รัปชันคบคิดเห็นไหมแบ่งผลประโยชน์จะเอาเกาะกูดเอ่อทรัพยากรน้ำมันไปแบ่งให้เขมรครึ่งหนึ่งอ่ะมึงคิดดูสิ มึงเป็นคนไทยไม่รู้สึกบ้างหรอมันกลับเข้าข้างกันไหนพรรคแดงยังเลือกอีก อีส้มก็ล้มเจ้า นะครับจะพยายามช่วยคนที่ทำผิดกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองจะให้ในหลวงเนี่ยด่าโดนด่าแล้วก็ไอ้พวกที่ด่าเนี่ยจะได้ เหมือนกับมีความผิดน้อยๆอ่ะ เออจากเดิมมีความผิดใช่ไหมทุกคนจำคุกกี่ปีอะไรก็ว่าไปมันพยายามให้ปรับไม่กี่บาทเหมือนกับด่าแม่มันเงี้ยปรับไม่กี่หมื่นบาทไม่กี่พันบาท เออชั่วมากค่ะแล้วก็ไปคิดกับขบวน บี อาร์ เอ็น กระบวนการแบ่งแยกดินแดนข่าวก็ออกมาเยอะแยะมึงจะไม่รู้เลยเหรอ นะวันนี้น้องต้นข้าวไปร้องเพลงที่ไหนอ่ะสักนิดนึงอ๋อที่เอ่อ จังหวัด เอ่อเดี๋ยวนะ สุพรรณบุรีจะเป็นงานเลี้ยงหางานเลี้ยงภายในงานปิดหรือเปล่า งานปิดไหม ไม่ให้คนอื่นเข้าหรือเปล่าเพราะเป็นงานเลี้ยงของบริษัทคล้ายๆขายผักที่อำเภอศรีประจันทุกคน อำเภอศรีประจัน นะจังหวัดสุพรรณบุรีทุกคนเราไม่ได้ไปสุพรรณบุรีหลายเดือนแล้วนะเดี๋ยวต้องหาทางไปซะหน่อยแล้ว นะครับเพราะว่าลูกชายของบรรหารเขาก็ย้ายไปอยู่พรรคของเสี่ยหนูจริงๆเราก็เชียร์เสี่ยหนูนะที่จะสู้กับพรรคส้มได้ตอนนี้เพราะเขมรมันไม่ชอบพรรคเสี่ยหนูไง แต่ถ้าแดงกับส้มได้เป็นนะเขมรคงดีใจแน่นอนท่านคนไทยคนไหนที่ไม่ดูตาม้าตาเรือเห็นกงจักรเป็นดอกบัวพวกมึงกูบอกว่ามึงบาปกรรมมากเท่ากับว่ามึงไปเข้าทางเขมร โอเคไหมทุกคน ช่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะใครเข้ามาแล้วดิ้นแสดงว่ามึงไม่ได้ห่วงใยประเทศชาติมึงก็ออกไป นะจะมาพูดเพราะกันร้องรำเพลงตำเพลงอย่างเดียวไปวันๆเซาะก่อนบ่อนทำลายโดยเอาบันเทิงมาล่อแล้วก็ชีวิตมี happy ชาติจะชิบหายไม่สนใจก็ไม่ได้นะช่องนี้ไม่รับไม่ได้ฮะ เรามีความสุขเราก็ต้องอ่าห่วงใยประเทศชาติด้วยทุกคนอย่าไปเลือกคนไม่ดี โอเคไหม นักการเมืองสีส้มไอ้พรรคส้มพรรคสีไอ้ก้มสามกีบอะไม่ต้องไปเลือกมัน อีแดงก็เหมือนกันมีแต่นโยบายขายฝันมันทำไม่ได้หรอก เออวันละเก้าคนวันละเก้าคนเศรษฐีเงินล้านมึงเอาที่ไหนมาแจก ถูกไหมมันก็ต้องไปเบียดบังภาษีของมันอยู่ดี ถ้าเอาเงินนักการเมืองมาแจกกูจะไม่ว่าเลยหาเสียงโง่ๆแบบนี้ไอ้พวกโง่มันจะชอบไอ้พวกที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่รู้จักเอ่อเสียสละ นะครับไม่รู้จักปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติมันก็จะชอบไงพวกบางคนมันมีนะไม่นั้นพระพุทธเจ้าจะแยกมนุษย์ออกเป็นห้าแบบเหรอ ถูกปะ เออนี่ยังไม่นับอีพวกสัตว์นรกในร่างมนุษย์อีกนะทุกคน อีส้มอีแดงก็เป็นเปรตในร่างมนุษย์กับเอ่อเดรัจฉานในร่างมนุษย์ส่วนเราเป็นมนุษย์ในร่างมนุษย์เราต้องแบบรู้ผิดรู้ชอบถูกไหมเห็น เอ่อบาปบุญคุณโทษเรารู้เราไม่ทำอะไรที่แบบว่าเบียดเบียนเบียดบังทำร้ายชาติแน่นอน นะทุกคน โอ้ยร่มรื่นมากเลยเนี่ยระหว่างรอรถเห็นไหมได้อีกหนึ่งคลิปทุกคนจ๋าเมื่อกี้ลงคลิปที่พัทลุงให้ดูแล้วนะตลงตลาดสดแล้วไปกินข้าวมันไก่อร่อยมากร้านอะไรนะ ร้านทอผู้เฒ่าอร่อยจริงทุกคน นะข้าวขาหมูก็แบบนุ่มฉ่ำแล้วก็ข้าวมันไก่ก็เนื้อนุ่มนะครับข้าวไม่แฉะด้วยแล้วก็น้ำจิ้มก็เข้มข้นเป็นน้ำจิ้มแท้ของเอ่อข้าวมันไก่ไหหลำสิงคโปร์เลยแหละทุกคนจ๋าอร่อยมากข้าวหมูแดงก็แบบน้ำซอสก็ไม่หวานจนเกินไปกลมกล่อมอร่อยมากมีต้นหอมให้กินเป็นต้นๆถือว่าเป็นของแท้ข้าวขาหมูก็มีกระเทียมโอ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าคุณภาพจริงร้านทอผู้เฒ่าค่ะเดินชมเมืองไปตามดูคลิปได้เลยแล้วก็พูดแล้วไปเจอเจ้าของพี่เจ้าของร้านดันมาเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวเขาตามไปถึงที่ถึงอำเภอคลองหอยโข่งเลยนะน้องต้นข้าวมาร้องเพลงที่อำเภอคลองหอยโข่งคราวก่อนอ่ะเขาอยู่พัทลุงเขายังมาดูถึงคลองหอยโข่งเลยทุกคนน่ารักมากและอาหารอร่อยจิตใจดีคุยแบบไม่หยิ่งเลยบอกต่อเลยว่าวันหนึ่งน้องต้นข้าวต้องมาพัทลุงได้แหละเรามั่นใจเพราะภาคใต้ยินดีต้อนรับมากไล่มาตั้งแต่ประตูภาคใต้ชุมพรเลยนะทุกคนถ้าเดินสายนะถ้าเขาแบบจัดงานเองติดต่องานเองเนี่ยมันจะง่ายขึ้นทุกคนแต่ช่วงนี้ก็รอติดต่องานจากข้างนอกใช่ไหมวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นเดี๋ยว summer ก็จะกำลังจะมาแล้วค่ะรับรองอ่ะน้องอาจจะได้ไปอีสานเหนือน้องน่าจะไปเชียงใหม่เนาะโอเคถ้าไปเชียงใหม่แล้วเจอกันแน่นอนทุกคนไปเจอกันนะจ๊ะนี่คืออยู่ตรงหาดใหญ่แล้วจ้าพรุ่งนี้จะพาไปชมตลาดนัดวันอาทิตย์ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจริงๆทุกคนของกินเยอะแปลกมากอร่อยมากด้วยของแปลกๆของพื้นเมืองก็มีของแบบไฮโซก็มีทุกคนมะม่วงหิมพานต์ลูกหลงลูกหยีมันขี้หนงขี้หนูมะม่วงเบาอะไรประมาณเนี้ยเยอะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคืนนี้น้องไปร้องที่ไหนอ่ะทวนอีกรอบหนึ่ง ไปร้องที่ ศรีประจันสุพรรณบุรีแล้วเจอกันนะครับทุกคนคืนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่แล้วจ้า